เฮ้ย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  เฮ้ย ตอม ไอ้แอมเป็นอะไรของมันวะ
ไม่รู้เหมือนกันวะ
วันนี้ฉันโทรชวนก๊อฟมากินข้าวด้วยกันน่ะแล้วก๊อฟคงไม่มา ก๊อฟมันไม่รักเราแล้วใช่ไหมอะพวกแก
ไอ้แย่ ปกติแกกับก๊อฟก็ดีๆกันอยู่ไม่ใช่หรอ
ฉันน่าจะไปทำอะไรบางอย่างให้เขาอะ จนทำให้เขาต้องโกรธฉันน่ะ
ที่รักเห็นมีดโกนหนวดผมไหม
อ๋อ พอดีแอร์หาใบมีดโกนของแอร์ไม่เจออะ แอร์ยืมของก๊อฟใช้ก่อนแล้วกันนะ
พออยู่ด้วยกันนานเข้า ฉันเริ่มปกปิดความมักง่ายของฉันไม่อยู่
เสร็จแล้ว อ่ะเอาคืนไป งั้นเดี๋ยวแอร์รีบไปแต่งตัวไปทำงานก่อน
ทำงี้ได้ไงวะเนี่ย
โอ๊ยก๊อฟฟังแอร์พูดก่อนได้ไหมอะนะ
นี่มันก็ตีสามแล้วนะ แล้วแอร์ก็พูดเรื่องนี้มาสามรอบแล้วด้วยอ่ะ
ได้ งั้นแอร์จะพูดไปรอบสุดท้ายนะ วันเนี้ยที่ทำงานของแอร์ เพื่อนร่วมงานแอร์ทำอะไรให้แอร์ไม่ชอบ หนึ่ง นินทาลับหลังสองขโมยเครื่องสำอางแอร์ไปใช้สาม แย่งผลงานของแอร์
สอง
โอ้ยเอาอีกแล้วว่ะ ครั้งที่แล้วก๊อฟก็ทายสองอะ แต่รอบนี้มันไม่ใช่รอบนี้มันหนึ่งก็เป็นอย่างนี้อีกแล้วอะไม่ฟังอะไรอะ
ก็
ก๊อฟเขาต้องโกรธฉันแน่ๆเลยอะแก
ตอม แกเป็นเพื่อนก๊อฟไม่ใช่เหรอวะ แกลองคิดดิว่าผู้ชายเขากำลังคิดอะไรอยู่วะ
ถ้าเป็นผู้ชายทั่วไปเนี่ยก็คงจะโกรธอยู่แหละ เอามีดโกนหนวดไปโกนขนขาแบบนั้น แถมยังใส่อารมณ์แล้วก็เอาแต่ใจอีกอะ
ต้องใช้แน่ๆเลยว่ะ ฉันจะทำยังไงดีอะพวกแก
เฮ้ย ใจเย็นๆ ที่ฉันจะสื่อเนี่ย คือกอล์ฟเนี่ยมันไม่เหมือนผู้ชายทั่วไป
เออใช่ใช่
เพราะว่ามันเป็นคนที่คลั่งรักมาก แอลที่โกนหนวดแก ไปโกนขนขาเนี่ยนะ
ก็ใช่ไงตอนฉันรู้เนี่ยฉันตกใจมาก ไม่รู้ทำแบบนั้นได้ยังไง
แบบเนี้ย แกต้องสั่งสอนแอร์หน่อยปะวะ
ฉันนี่แหละ ไม่รู้ทำแบบนั้นได้ยังไงหนวดฉันออกจากสกปรกถ้าขาแอร์เขาติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงวะ เออ สงสัยเนี่ย ฉันต้องไปสมัครสมาชิกคลินิกเสริมความงามให้กับแอร์แล้วแหละเอาแบบมีเลเซอร์ขนแบบดีๆไปเลย ไม่เอาดีกว่า ฉันเปิดสปาที่บ้านไปเลยดีกว่า จะได้มีคนคอยดูแลความสวยความงามให้กับแอร์ทั้งวันไปเลย
อะไรนะ ถึงกับเปิดสปาให้เลยเหรอ
อืม
แต่แอร์เนี่ยมองแกเป็นแค่ที่ระบายอารมณ์นะเว้ย ทั้งแกล้งให้แกไม่ได้นอน แกยังมีหน้ามายิ้มอีกเหรอวะ
แอร์เนี่ยเขากล้าเล่าสิ่งที่เขาอายที่สุดในชีวิตให้ฉันฟังแสดงว่าเขาเนี่ยทั้งเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจฉันมากๆเลยนะเว้ย
อะไรวะ มึงจะเข้าใจ ที่ฉันพูดป่าวะเนี่ย แล้วแกไม่คิดจะโกรธแอร์หน่อยเหรอ
แกพูดถูกว่ะ ฉันสมควรโกรธ
เออ
เลขาเปา ถ้ามีใครมารังแกแอร์เนี่ย จัดการเลยนะไล่ออกให้หมด
ฮะ อะไรนะ ที่พูดไปเมื่อกี้นี่แกไม่เข้าใจฉันเลยใช่ปะเนี่ย นี่แอร์ แกคงไม่รู้หรอกนะ ว่าก๊อฟมันรักแกมากขนาดไหนอะ ไม่ว่าแอร์จะทำอะไรเนี่ย ก๊อฟมันก็มองว่าน่ารักไปซะหมดเลย
จริงเหรอ
จริงสิ
นี่ ไม่มีใครเทียบก๊อฟได้หรอกเว้ยเรื่องความคลั่งรักอะ
จริงแต่ว่าเรื่องคราวก่อนเนี่ย ก๊อฟมันผิดหวังในตัวแอร์มากเลยนะ
ดูเมนูก่อนไหม
แป๊บนึงนะ ฮัลโหลว่าไง ฮะ เออโอเคเดี๋ยวจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละโอเค ก๊อฟพอดีที่บริษัทมีเรื่องด่วนอะแอร์ต้องรีบไปก่อนนะ
เออ
ก๊อฟมักจะบอกเสมอว่า พลาดแค่ครั้งเดียว ก็อาจจะทำให้สายไป ที่จริงแล้ววันนั้น ก๊อฟจะขอแอร์แต่งงาน
ฮะแล้ว ทำไมฉันไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลยอะ ไม่ได้ละ ฉันจะโทรหาก๊อฟเดี๋ยวนี้แหละ
เออ
อืมลองโทรดู
ฮัลโหลก๊อฟ
พอดีผมติดธุระแค่นี้ก่อนนะ
เอ้า เดี๋ยว
อะไร
เกิดอะไรขึ้นแก
ถึงจะเป็นคนคลั่งรักขนาดไหน แต่ถ้าผิดหวังไปเรื่อยๆแบบเนี้ย ความรักก็อาจจะจางลงได้
อืม
ดูเมนูก่อนไหมครับคุณแอร์
ก๊อฟ อ๋อ
เปิดดูสิ แอร์ ผมชอบนะ เวลาที่คุณมาอ้อนผม แล้วก็ชอบเวลาคุณนอนกรน และยิ่งตอนคุณเมารั่วเป็นผีบ้าเนี่ย ผมก็ยิ่งชอบ นิสัยแปรปรวนของคุณทั้งสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ย ผมก็ชอบนะ แอร์ ผมรักคุณมากนะ ผมไม่เคยคิดโกรธหรือคิดว่าคุณเป็นภาระเลย ตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันเนี่ย ก็ก็คิดไว้แล้วนะ ว่าวันข้างหน้าเนี่ย เราต้องเป็นสามีภรรยา ที่ดีได้แน่นอน
แบบนี้แสดงว่า ก๊อฟกำลังจะขอแอร์แต่งงานใช่ไหม
นี่เป็นทั้งหมดที่ก๊อฟมีนะ โฉนดที่ดิน รถแล้วก็บ้าน
โฉนดที่ดินกับกุญแจรถกุญแจบ้าน แต่งเลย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 
แอร์ แต่งงานกับผมนะ
แต่งค่ะ
แอร์ต่อจากนี้ไปเนี่ยคุณก็อยู่กวนผมได้ตลอดชีวิตแล้วนะ
โอ้โหยนี่ก๊อฟนี่ตีให้
เอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะนี่